รายงานผลการพัฒนาสถานศึกษา ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนที่ หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงานด้านการบริหารวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ นวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย และการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เต็มเวลา มีการปฏิบัติการสอน เจ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ดังนี้ สังเกตการสอน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ผู้นำกิจกรรม พี แอล ซี สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้ หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และบริบทท้องถิ่น หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการริเริ่มพัฒนาจัดการเรียนรู้ของครู และพัฒนาครูอย่างต่อเนื่อง หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริม สนับสนุน ริเริ่มพัฒนาให้มีการใช้สื่อ แหล่งเรียนรู้ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดห้า การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในอย่างต่อเนื่อง หนึ่งจุดหก ศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สองจุดสอง ริเริ่ม พัฒนาบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดทำแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจง บุคลากรมอบหมายงาน มีองค์กรนักศึกษา จัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผล จัดทำรายงานผลการศึกษา การดำเนินการ และนำผลไปปรับปรุง สองจุดสาม ริเริ่ม พัฒนา การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สาม ด้านการบริหาร การเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษา มีกลยุทธ์ เครื่องมือ นวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ริเริ่ม พัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการประจำปี สอดคล้อง มาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์ และความคุ้มค่า และนำสู่การปฏิบัติจริง บรรลุตามเป้าหมาย สามจุดสอง ริเริ่ม พัฒนา นวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา และผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง ริเริ่ม พัฒนา สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สี่จุดสอง จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ริเริ่ม พัฒนา ประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา รอบรู้ในการบริหารงาน มีส่วนร่วม และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ห้าจุดสอง มีการนำความรู้และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำผลไปปรับปรุง ส่วนที่สอง ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน การศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยวิธีการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning แนวทางการดำเนินงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสีชมพู ตามโมเดล ห้า ดี หนึ่ง ที ดี หนึ่ง Diagnose วิเคราะห์ต้นเหตุของผลสัมฤทธิ์ต่ำ ดี สอง Design ออกแบบแนวทางการจัดการเรียนรู้ ดี สาม Develop พัฒนาสื่อ แหล่งเรียนรู้ ดี สี่ Deliver จัดการเรียนรู้ตามบริบทของผู้เรียน ดี ห้า Drive ติดตามและขับเคลื่อนผลสัมฤทธิ์อย่างต่อเนื่อง T Teacher พัฒนาครู ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเชิงปริมาณ จำนวนนักศึกษาเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอเน็ต ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกเจ็ด ระดับประถมศึกษา ร้อยละเก้าสิบ ระดับม.ต้น ร้อยละแปดสิบสี่จุดสองเก้า ระดับม.ปลาย ร้อยละเก้าสิบสี่จุดห้าเจ็ด รวม ร้อยละเก้าสิบจุดหนึ่งสอง ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกแปด ระดับประถมศึกษา ร้อยละร้อย ระดับม.ต้น ร้อยละแปดสิบแปดจุดสามเจ็ด ระดับม.ปลาย ร้อยละเก้าสิบสี่จุดแปดหนึ่ง รวม ร้อยละเก้าสิบสองจุดห้าหก